เรียนท่านผู้ดำเนินรายการ และก็ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ผมมาในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ ผมอดิตชัยรัตนานนท์เลขาธิการสมาคมสื่อดิจิทัลเพื่อผู้บริโภคนะครับ ผมมองงี้ครับว่าเหตุแห่งปัญหาปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ประเทศไทยใช้ระบอบประชาธิปไตยที่ผ่านมาเนี่ย เรามีชนชั้นผู้นำในการบริหารประเทศที่ไม่ได้นำธงของประเทศจากคนกลุ่มใหญ่ เราใช้ความคิดเห็นของชนชั้นผู้นำเนี่ยลงมานะครับ แล้วเป็นตัวชี้นำให้ประชาชนเนี่ยขึ้นไป ทุกครั้งที่ประเทศไทยเปลี่ยนผู้นำเราเปลี่ยนธงของประเทศตลอดเวลา เพราะเราไม่เคยมีธงของประเทศที่มาจากความ รู้ความเข้าใจ ของประชาชนในด้านขั้นพื้นฐานจริง ๆ เราจึงมีปัญหาทุกครั้งในการที่เราจะ ทำเรื่อง public hearing หรือว่าการทำประชาพิจารณ์ นะครับ เราไม่ได้ลงไปดูเลยว่าวันนี้เนี่ยถ้าวันนี้เราจะต้องการความคิดเห็นจากประชาชนแล้ว เรามีความจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องให้ประชาชนมีความรู้ขั้นพื้นฐานในสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ให้สามารถมีวิจารณญาณที่ดีได้ แล้วเราจึงค่อยมาทำการตัดสินใจว่าสิ่งที่เราจะทำมันใช่หรือไม่ใช่ นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรามองว่าระบอบการเมือง ผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าระบอบการเมือง ทุกวันนี้เนี่ย มันทำให้สังคมเนี่ยรู้สึกว่า มันไม่ดีนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลเชิงประจักษ์ว่านักการเมืองไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ แต่ผมมองอย่างนี้ครับว่าวันนี้คุณภาพของคนในสังคมไทยคือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงและพัฒนาทำอย่างไรให้คนไทยมีความรู้ความเข้าใจนะครับ สามารถที่จะนำสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องแล้วก็เป็นเป้าและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนเนี่ยขึ้นมาได้อย่างแท้จริง หลาย ๆ ครั้งที่เราเอาคนเมืองนะครับมาเป็นชนชั้นปกครอง แต่ปรากฏว่าอย่างที่เราเห็นนะครับ ผมเอาง่ายๆพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาเป็นรัฐบาล แต่พอหลังเลือกตั้งรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้ไปพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลผลสุดท้ายก็เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมมองว่าหลาย ๆ ครั้งที่รัฐบาลหรือชนชั้นผู้นำนำสิ่งที่มาหลักการหรือเป้าหมายในการบริหารประเทศนั้น ไม่ได้นำมาจากความต้องการของภาคประชาชนในขั้นพื้นฐานอย่างแท้จริง แต่ละคนต่างมีฐานการตลาดที่แตกต่างกัน และสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคม ในปัจจุบันนั้นก็คือว่ามันมีแก้วใบใหญ่ครอบคนสองคนครอบฐานมวลชนสองฐานมวลชนไว้ฝั่งหนึ่งนะครับก็คือที่กำลังต่อต้านรัฐบาลอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งรัฐบาล แต่ว่าวันนี้เราลืมไปว่าวันนี้เรามีแก้วใบใหญ่ใบหนึ่งที่เป็นรูปขวานทองครอบประเทศไทยอยู่ เราจึงไม่ได้คิดจะหันหน้าเข้ามาคุยกัน ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ในณปัจจุบัน เราจะเลือกตั้งก่อน หรือเราจะทำสภาปฏิรูปก่อนนั้น ผมว่าประเด็นอยู่ที่ว่าสองฝั่งเราจะต้องหาทางลงอย่างไร ถ้าวันนี้เราจะเลือกตั้งก่อน ก็ต้องสร้างความไว้ใจความมั่นใจให้กับภาคประชาชนอย่างไร รัฐบาลยังรักษาการอยู่ทำอย่างไรให้เกิดความมั่นใจแล้วดำเนินตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่อยู่แต่ถ้าเกิดวันนี้จะเกิดสภาก่อนแล้วเลื่อนการเลือกตั้งออกไปจะทำอย่างไรให้นานาอารยประเทศสามารถยอมรับได้แล้วไม่กระทบกระเทือนภาคเศรษฐกิจอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ประชาชนนะครับ ถ้าตกงาน3 เดือน6 เดือนผมคิดว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วก็วงจรเก่าๆกลับมาก็จะมีปัญหาอยู่ดั้งเดิมเสมอไปวันนี้เรายังไม่เคยเจอรัฐบาลชุดไหนออกมาว่าเฮ้ยเราจะประกาศปฏิญญานะนี่คือจุดที่เราต้องการนะหรือวันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันแล้วเราพูดกันมาหลายๆปีแต่หลายครั้งผมไม่เคยเห็นว่ารัฐบาลชุดไหนจะบอกว่า ผมขึ้นมาแล้วภายใน3 ปี 5 ปีจะทำให้ดัชนีการคอร์รัปชันในประเทศไทยมันดูดีขึ้นเราจะไปอยู่ระดับ top 3 หรือระดับอันดับหนึ่งของ AEC ได้หรือไม่ของอาเซียนได้หรือไม่ เพราะนั้นการสร้างนโยบายหลายๆอย่างผมมองว่าเราไม่ได้มองระยะยาวและไม่ได้มองความเป็นอารยะหรือว่าสากลแล้วสร้างตัวชี้วัดมาทำให้ทุกท่านเนี่ยหรือว่าคนในสังคมเนี่ยสามารถที่จะเดินไปตามนั้นได้แต่หลายๆครั้งที่เราเจอชนชั้นปกครองขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาเมื่อไหร่เรามักจะเอาสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเป็นตัวตั้งเสมอแทนที่เรากำลังจะมองว่าสิ่งที่มันดีอยู่สิ่งที่มันมีอยู่และในอนาคตที่มันควรจะมีมันคืออะไร หลายๆครั้งประเทศไทยเป็นนักดับเพลิงเรารอให้เกิดปัญหาแล้วเราก็มานั่งเหมือนในวันนี้เสมอไปแต่ว่าเราลืมไปว่าวันนี้เรามีนักวิชาการมีนักบริหารเรามีเรื่อง risk management เราจะบริหารความเสี่ยงอย่างไรให้ประเทศไม่เข้าสู่วิกฤตอีกนี่คือสิ่งที่คนไทยต้องกลับมาตระหนักนะครับหลายๆครั้งที่เราเกิดวิกฤตเราจะเห็นความร่วมมือร่วมใจของคนทั้งชาติมาแต่หลังจากวิกฤตผ่านไปได้ไม่นานเราจะเหลือแต่คำว่าขอโทษและคำว่าเสียใจแล้วสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาเป็นองค์คาพยพแทบไม่ได้ไปสร้างกลไกในการแก้ปัญหาเลยผมคิดว่าครั้งนี้ถือเป็นครั้งสำคัญที่ประเทศไทยจะปฏิรูปแล้วก็เป็นเป้าหมายที่ทุกๆคนเนี่ยนะครับเห็นร่วมกันว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องปฏิรูปการปกครองแล้วในระยะสั้นผมคิดว่าสิ่งที่ประเทศไทยจะปฏิรูปได้ก็คือพรรคการเมืองสามารถทำได้นะครับสามารถคัดเลือกคนที่มีบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วทำยังไงให้เกิดความหวังในสังคมไทยแล้วก็การปฏิรูปหรือมาตรการต่างๆในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนในโลกหรอกครับที่มาตรการสร้างมาปุ๊บมันแก้ไขปัญหาได้เลยสังเกตง่ายๆนะครับ การขโมยที่ดีที่สุดในโลกถูกขโมยได้หมดแล้วครับเพราะว่าการขโมยสัญญาณการขโมยมันเกิดจากการที่เกิดขโมยแล้วเพราะนั้นทุกๆระบบในโลกนี้มันปัญหาอยู่ที่คน ถ้าวันนี้เราสร้างระบบแล้วเราสร้างคนไทยให้สามารถดูแลระบบทำให้ขโมยมันขโมยได้ยากขึ้น นะครับเพราะหลักของการขโมยคือมันทำให้ขโมยยากขึ้นแล้วมีคนคอยตรวจสอบดูแลแล้วทำให้ประเทศไทยนั้นค่อยๆพัฒนาไปโดยเฉพาะพัฒนาสภาพลเมืองจากภาคท้องถิ่นไปสู่ระดับประเทศครับขอบคุณครับ